ที่ศาลาการประเรียนวัดนครสวรรค์พระอารามหลวง นางสาวชุติพรเสชัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าสมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบท ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปี 2567 พร้อมด้วยนายประสงค์ล่าอ่อนรองผู้ว่าราชการจังหวัดนำหัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนร่วมพิธีทอดผ้าป่าเพื่อช่วยเหลือพัฒนาเด็กที่ครอบครัวมีฐานะยากจนและด้อยโอกาส เป็นการสนับสนุนการพัฒนาเด็กเพื่อให้เด็กในชนบทได้มีการพัฒนาอย่างทั่วถึง โดยมีประชาชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมสนับสนุนเงินสมทบกองทุนรวมทั้งสิ้น 176,435 บาท 75 สตางค์ โดยมีพระครูนิพาธรรมประสิทธิ์ รองเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ จากนั้นได้มอบทุนอุปการะเด็กจากกองทุนพัฒนาเด็กชนบทแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เพื่อนำไปมอบต่อให้แก่เด็กในพื้นที่ กองทุนพัฒนาเด็กชนบทได้จัดตั้งขึ้นโดยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยตั้งแต่ปี 2522 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือและสนับสนุนการพัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนที่ครอบครัวยากจนและด้อยโอกาสให้ได้รับการพัฒนาทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคมและสติปัญญา ต่อมาในปี 2536 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงมีพระมหากรุณาธิคุณรับกองทุนพัฒนาเด็กชนบทไว้ในพระราชูปถัมภ์โดยพระราชทานพระราชานุญาตให้ใช้ชื่อว่ากองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งการดำเนินงานกองทุนพัฒนาเด็กชนบทได้จัดกิจกรรมทอดผ้าป่าเพื่อหารายได้สมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบททั้งในส่วนกลางและจังหวัด 76 จังหวัดเป็นประจำทุกปี